แต่ความจริงถ้าไปถ่ายตรงเอามุมน้ำด้วยจะเห็นสองชั้นนะ ใช่ใช่ใช่ถ่ายตรงน้ำจะเห็นสองชั้น มามามา
นี่เห็นหลายดวงเลย
ดูท่าแล้วจะนานนะเนี่ย
ใช่ที่ปาไปสามนาทีแล้วยังไม่หยุดเลย
ไปเลยที่งาน ตรงนี้เห็นชัดสุดแล้ว
ใช่ใช่คิดว่าดูตรงนี้ดีกว่านะ
ใช่
ใช่ว่ามองเห็นทุกมุมเลย
นั่นดูบนสะพานน่ะมันจะมีรถติดเต็มเลยแม่งจอดดูพลุกัน
อ่า แต่ความจริงเราอยู่ตรงนี้ได้เปรียบเพราะเราเห็นทุกมุม
ใช่ เดี๋ยวตึกบังมั่งอะไรบังมั่ง
นี่ประตูผีไหนเนี่ยซ้ายสุดใช่ไหม
ครับ
ไม่รู้
ใช่ไหม ใช่ดิประตูผีอันซ้ายดิ
ไม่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 ผมว่า ประตูผี เอาละอันนู้นประตูอะไรประตูอันที่สอง
ประตูผีซ้ายมือ ตรงนู้นเหรอตรงนู้นตรงกลางเปล่า
ครับ ใช่
เนี่ย
อันที่สองนะฮะ
อัน
นับจากฝั่งนี้เปล่า
อันอันซ้ายมือสุดประตูผีอันที่สองน่าจะตรงย่าโมอ่ะ เอ้ยมันไม่ได้ดิมันต้องไม่สี่ดิ
อ๋อ เนี่ยผมว่าอันเนี้ยย่าโมอันริมสุดซ้ายอะฮะ เพราะว่าเนี่ยดูเข้าไปลึกเข้าไปนู่นน่ะ อันนี้โรงแรมปั๊บแล้วมุมนู้นน่าจะเป็นประตูผีเพราะว่าทางเนี่ยใต้สะพานมันจะมีทางแยกไป
แต่ตรงนี้ตรงตรงร้านตะเหน่งเนี่ยประตูอะไรนะพลร้านอ่ะ
อันนี้ประตูพลลาน
ขวามือสุดนะ
ใช่ แล้วประตูนู้น
ถ้าขวามือประตูพลร้านอันหน้านู้นก็ประตูหน้าตรงนู้นเนี่ยตรงไอทีเดีย
ใช่น่าจะอย่างนั้นแหละ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
งั้นอันกลางนั้นก็ตรงนั้นแหละถูกแล้วแหละ ตรงย่าโม
อันไหนตรงไอทีอันอันที่สองฝั่ง
อันนู้นอันในอันในสุดนู่นน่ะอันที่สองนับจากขวาน่ะตรงไอที
เออเอออันกลางน่าจะย่าโม
อ๋อ
อันกลางนั่นอ่าใช่ใช่
เพราะเพราะว่ามันเลยปอแพทย์ไปนู่น
ใช่ใช่ ร้านหลังสุดนี่ก็ประตูผี
สวยๆเริ่มหายหมดละ
ดูอ่ะโอ้ยทองฟ้าสีแดงอย่างสวยอ่ะ เออ
โอ้เสียงเสียงผู้ขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ นึกสภาพพลุระ
มันจะขึ้นแต่ตอนเนี้ย
<laughs> นึกสภาพพลุ
เออ
กว่าเสียงมันจะมา
นึกสภาพโรงงานพลุระเบิดนะ
อืม
โอ้ไม่มีใครรอดหรอกพี่
ดูดิ แล้วก็ดูดินี่ไม่กี่ลูกเองเนี่ยยังไม่ถึงโรงงานเลย
พี่ลองจุดแล้วก็เอายิงกันเนี่ย
โอ้
ตายเลยแหละ
ตายอะ
ไม่มีรอด
เหมือนกับปืนใหญ่ยิงกันแล้วอะ
ใช่ ไอ้ที่มันออกข่าวมันจุดเรา มันจะหายไปพักหนึ่งมันจะ
<laughs> มา
ขึ้นมันเอาหน้ากันไปหมองไม่งูไม่โง่
ต้มเลยเลย
เละเลย ปุ่มเต็มหน้าเลย
โอ้ ตายใช่ไหมฮะ
ตายคาที่เลย
เดี๋ยวจะเหลือขนาดนั้นแล้ว
เอาหน้าไปดู พอชนวนมันมืดมันก็จะอีกสักครู่มันจะจะขึ้น
เออ ใช่
บ้าหรือเปล่ามันเอามาเอาหน้า
โอ้ยนะสวยนะย้อยลงมาเหมือนไอ้นี่เลยอะ อะไรนะเหมือน เหมือนไฟอะไฟตามต้นไม้อะ
ใช่นั่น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 
อ่าใช่ใช่ใช่ แต่ในกล้องไม่เห็นนะ
โอ้กล้องพี่ชัดกว่าผมเยอะของผมมันมืด ผมตั้งโหมดกลางคืนเลย มันหยุดละ
หมดแล้ว
ใช่ เนี่ยโอ้โหยอดเลยงามเนี่ยอันสูงสูง มาแล้ว
ต่ำ โอ้ โอ้นี่สูงมากเลยอ่ะ
อุ้ย ยุงเพียบ
เนี่ย โอ้
โอ้ยอัดไม่ทันให้ตายเถอะ
ลูกเบิ่มเลยอ่ะ
โอ้ใหญ่มากอะ
โอ้เนี่ยอือหือย่อยด้วย
เว้ยอย่างสวยนะ
ย่อยย่อย
นี่ นี่ เนี่ยสองประตูแล้วสองลูกพร้อมกันอะสวยมากอะ
เบิ่มเลยนะ
โอ้โหถ้าสี่ประตูพร้อมกันเนาะ
ใช่ฮะ
นี่กินพื้นที่กว้างมากเนี่ยเป็นกิโลเนี่ย
ใช่
พุอ่ะ
ใช่ความสูงใช่ไหมครับ
นั่นแหละเนี่ยที่มัน
ที่มันกระจายออกมาน่ะ
ที่มันแผ่ออกมา ที่มันแผ่ออกมาว่าเป็นเป็นกิโลอะดูแค่
อ๋อ
ใช่
เนี้ย
โอ้ยถ้ามีต้นใหญ่ต้นไม้ใหญ่ขนาด
โอ้แบบมันสวยมากอะ ดูดิ
อืมอันนั้นมัน
เนี่ยเนี่ย
เหมือนเหมือนต้นต้นไม้อะ
อวตารแล้ว
<laughs> อวตาร
อะไรนะอะไรทีนะ
อะ
อะไรทีนะอวตาร
อะไรเหรอ
นึก
ลืมลืมชื่อต้นไม้ไปแล้ว
โฮมทีโฮมที
ผมที ป่ะ
หมดแล้ว
ใช่ใช่ว่า โอ้ยลูกใหญ่ๆมาดอกสุดท้ายอ่ะ
โหเนี่ย แม่ ย่อยชอบมันย่อย
อืม
เนี่ยแบบเนี้ย
ซ้อนซ้อน
แฟนเห็นก็อยากไปงานนี้บอกเขาแค่จุดพลุช่างมันเถอะคนเยอะไปวันหลัง
นี่แหละได้ดูด้วยกันนี่แหละ
เออใช่วันนี้เปิดงานด้วย
ใช่คนเยอะมากไปเดินโอ้โห
ยิ่งผมเดินไปไม่ได้พกตังค์มาด้วย ทุกคืนอ่ะผมเนี่ยปั่นจักรยานไปเล่นอยู่แต่ในเมืองเนี่ยไปสภาพเนี่ยก็เดินงานย่ำหมูมองเต็มผมกล้าใส่มาเนาะอะไรอย่างงี้
เอา
จักรยานก็จอดเบียดกับพวกตำรวจวางไว้แถวนั้นแหละพี่ครับฝากหน่อยนะครับ
หมดแล้วเหลือแต่ตรงย่าโม
ใช่
ใจกลางครับใจกลาง ลองจุดพร้อมกันดิ
เอออยากเห็นแบบจุดพร้อมกันสี่ประตูพร้อมกันมันคงจะ
มัน เออสูงสูงอ่ะแล้วก็ย่อยลง
เออ คงจะสวยมากเลยอะ
แต่ว่าคงยากอ่ะต้องมีจี
หมดแล้วล่ะ
พี เอส
อ๋อใช่
ไม่ก็
พร้อมจุดพร้อมกันอ่านจุดแล้วนะหนึ่งสองจุดพร้อมกัน
เออ สักพักชนวนวิ่งไม่พร้อมกันอีกไอ้นี่ขึ้นก่อนโอ้จบเลย
อันเด แล้วไอ้ที่ชนวนมันหมดแล้วมันจะรอสักครู่มันอันนั้นก็ไม่พร้อมกัน
อืมก็ต้องรอ ว่าต้องดูว่ามันหน่วงเท่าไหร่อะ
แต่ ไม่ไม่พร้อมกันแต่ก็ใกล้เคียง
ใช่ เหมือนอะไรที่เขาจุด พลุที่ว่าเก้าสิบ อะไรนะแปดสิบพรรษาของในหลวงอะ ใช่ไหมที่ว่าจุดขึ้นไปแล้วมันเป็นเลขแปดสิบอะ
อ๋ออ่า
อ่า
เนี่ยผมขนาดนั้นก็ยังทำไม่เท่ากันเลยเขาถ้ามันแบบถ้ามันเท่ากันเป๊ะๆมันคงจะเป็นรูปอะ คงจะสวยอะ
คำนวณยากเนาะ
เพราะว่ามันทำดอกเดียวไม่ได้นะ
ใช่ครับ แล้ว
ดอกหนึ่งก็เป็นแปดดอกหนึ่งก็เป็นศูนย์
ใช่แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าต้องยิงอันนี้ขึ้นไปแล้วมันจะเท่านี้เท่านี้ แล้วมันจะหยุดให้เป็นเลขแปดให้เขาได้ยังไงเขารู้ได้ยังไงผมก็ยังงง
ใช่
หรือว่า
เนี่ยมันมันจุดขึ้นไปเนี่ยเป็นรูปยิ้มอ้าวมันทำได้ไงวะ
อืม ก็นั่นแหละหรือไม่
มันเอาอะไรวัดวะ
หรือว่ามันหน่วงชนวนไว้แบบวางให้เป็นรูปแหละแต่ว่าแล้วก็ให้ เลขยอดตรงนู้นให้ขึ้นไปถึงก่อนให้ชนวนยาวกว่าเอ้ยให้ชนวนสั้นกว่านิดนึงไอ้ตรงนี้ชนวนยาวกว่าหน่อยให้อย่างนี้เหรอ ว่ายังผมก็ยังงง
ต้องหลายเลยนะ